สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเด็กนะคะมาม่าจะพาปังเล่ยมาเที่ยวนะคะนี่ค่ะ น้องกำลังวิ่งไปโซนของเล่นนะคะ ซึ่งเป็นโซนที่น้องมาบ่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะวิ่งอย่างไวเลยค่ะ เอาตามไม่ทันเลยค่ะ ดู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  ไม่สนใจเลยนะคะ เรามาด้วย <laughs> ไม่รอแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้รถประจำของเขานะคะ มาทุกครั้งก็ขึ้นทุกครั้งเลยค่ะ ดูดูดีใจดีใจยิ้มใหญ่เลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ต่อมานะคะก็เข้ามาในโซนของเล่นเด็กแล้วค่ะ มาเจอพี่ๆนะคะเนาะเขินเลยค่ะ <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นเล่นหลุมค่ะ หลุมนี้นะคะ ก็จะมีลูกบอลอยู่ข้างในนะคะ นี่นี่นี่ดูน้องนะคะ จะทำอะไร นี่เรามาดูนะคะ อ๋อเอาหยิบลูกบอลขึ้นมาอ่ะโยนออกมาข้างนอกค่ะ โยนค่ะจริงๆเขาให้เล่นข้างในนะคะ ไม่ให้โยนนะคะเพราะมันจะเกะกะทางนะคะเนาะโยนอีกค่ะหม่าม่าก็ต้องคอยตามเก็บนะคะเนาะเจอเพื่อนๆแล้วค่ะ เจอเพื่อนๆอ่ะโยนต่อค่ะเขินค่ะกบเกลื่อนนะคะ อ่ะโยนอีกค่ะหม่าม่าก็ตามเก็บค่ะ โยนค่ะ เอ๊ะ ไปตรงอื่นดีกว่า เดี๋ยวเขาก็หนีแล้วค่ะ <laughs> เขาเขินนะคะ เนาะเนาะไปแล้วค่ะ ไปละไปละ ไปละไปละ อันนี้คือต้องกระโดดนะคะ ถ้ากระโดดแล้วมันก็จะเด้งดึงเด้งดึงค่ะ แต่น้องกระโดดไม่เป็นค่ะดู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  อ่ะอ่ะอ่ะไปหลุมอื่นต่อค่ะ หลุมนี้ก็เหมือนกันค่ะอันนี้มันจะเด้งดึง เนี่ยเขาให้กระโดดนะคะ ถ้ากระโดดสูงๆมันก็สนุกนะคะ แต่น้องอ่ะกระโดดไม่เป็นค่ะเนาะอ้าวตึงตึงตึงไปตึงตึงตึงไปอ่ะ <laughs> กระโดด มาม่าครับทำไมผมกระโดดไม่ขึ้นเลยอะครับ มาหลุมนี้อีกอ้าวโนโนโนโอ้เบรกไม่ทันนะคะเบรกไม่ทัน <laughs> น้องก็คงสงสัยนะคะ ตาดูช็อตนี้ดีๆนะคะนี่ดูดูดูปุ้งนะคะ นี่ทุกคนว่าน้องตั้งใจหล่นไหมคะ <laughs> แต่ไม่เจ็บนะคะเพราะข้างล่างเขา safe อย่างดีเลยค่ะ นุ่มๆนะคะนี่ยิ้มใหญ่เลยค่ะ <laughs> สงสัยไม่เจ็บค่ะ เนี่ยตรงนี้นะคะจะเป็นโซนที่มีลูกบอลเยอะที่สุดเลยค่ะเขาเรียกว่าบ้านบอลนะคะ นี่ดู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 ลงไปแล้วค่ะ ลูกบอลเยอะมากเลยค่ะนี่ยิ้มใหญ่เลยค่ะ สงสัยชอบ แต่น้องตัวเล็กนะคะ จะเดินลำบากนิดนึง เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าน้องจะเล่นยังไงกับลูกบอลนี้นะคะนะ เดินเดินเดินไม่ไปสักที <laughs> เนี่ยอ้าวอ้าวโยนค่ะโยน นี่น้องคงสงสัยนะคะว่ามาม่าคะทำไมลูกบอลเยอะอย่างนี้คะมาช่วยผมเอาออกหน่อยค่ะ เอาออกเท่าไหร่ก็เอาออกไม่หมดเลยค่ะ ดูดูอ่ะโยนค่ะ โยนเท่าไหร่ก็ยังมีอยู่นะคะ <laughs> อ่ะโยนค่ะ ไม่รู้จะเล่นยังไงเนาะน้องก็โยนค่ะเพราะน้องยังเล่นอะไรไม่ค่อยเป็นอุ้ย อุ้ยอุ้ยมีพี่ๆกระโดดค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูนะคะว่าน้องจะไปโซนไหนต่อนะคะ วิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งวิ่งวิ่งมาม่าก็ตามค่ะ นี่นะคะอ๋อน้องมาโซนทะเลนะคะ ตรงนี้คือโซนทะเลนะคะ แต่ว่าจะเป็นทะเลทรายนะคะ
Okay.
นี่ดูค่ะ มาม่าครับทำไมเม็ดทรายที่นี่ใหญ่จังเลยครับ no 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 <laughs> น้องชอบมากนะคะโซนนี้น้องชอบเล่นที่สุดแล้ว no no เคลียร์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 นะครับเพื่อจะเจอไข่มุกให้มาม่านะครับ <laughs> ต่อมานะคะนี่ค่ะพ่อครัวค่ะพ่อครัวปังเลยจ้ามาม่าสั่งข้าวผัด1จานจ้าทำให้มาม่าหน่อย
Okay.
โอเคเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วล้างมะเขือเทศอ้าวล้างผักล้างผักเตรียมตัวผัดข้าวให้มาม่านะคะทุกคนนี่ดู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  ทำอะไรทำอะไรอ่ะไงยังไง อ่ะต้มค่ะต้ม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 เอาหยิบอีกหยิบอีกหยิบอะไรอีกอะไรอีกอ่ะต้มต่อค่ะต้ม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 เสร็จแล้วเดี๋ยวผัดเนาะ ยังไงยังไงอ่ะหยิบอีกอ่ะดูสักนิดนึงสะอาดได้ยังเนี้ยเอาสะอาดแล้วเอาตั้งพื้นจ้าเป็นไงล่ะ ให้มาม่ากินกับพื้นนะคะ เอาของที่ไปต้มต่ออ่ะต้มเสร็จแล้วอ่ะตั้งพื้นจ้า เป็นไงล่ะ อ่ะยังไงอ่ะต้มเสร็จแล้วไม่ร้อนมือเหรอลูกมาตั้งพื้นเนี่ย อ่ะยังไงเอาตั้งเสร็จแล้วก็อ้าวใส่หม้อกลับเหมือนเดิมจ้า <laughs> หยิบขึ้นหยิบลงอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> อ่ะยังไงอ่ะต้มต่อต้มนะคะต้ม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  ดูไปค่ะทุกคนดูค่ะ ยังไง
A few moments later.
นี่ค่ะทุกคนหน้าตาข้าวผัดเลยก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะข้าวผัดกุ้งนะคะ เอาเท่าไหร่คะจานนี้เท่าไหร่คะพ่อครัวโอ้โห 9,990 บาทแพงมากเลยค่ะทุกคนอ่ะ นี่ค่ะต่อมานะคะก็มาเล่นสไลเดอร์ยักษ์ค่ะนี่ค่ะอุ้ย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 เดินอุ้ยอุ้ยล้มค่ะมามา เดินยากนะคะสไลเดอร์นี้เพราะมันจะเด้งดึงเด้งดึงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะน้องก็ใช้วิธีคลานแทนนะคะเนาะคลาน อ่ะโยนลูกบอลค่ะ อันนี้น้องจะออกแล้วนะคะเพราะว่าน้องเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะอันนี้เหมาะสำหรับเด็กโตนะคะแต่หม่าม้าพามาเล่นโซนนี้เพราะมันไม่มีเด็กเลยค่ะตอนนั้น อ่ะหม่าม้าก็เต้นให้ดูค่ะ น้องก็ไม่สนใจนะคะ <laughs> จะออกอย่างเดียวเลยค่ะ ไปแล้ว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 แอบดูแอบดู เอานี่ค่ะ มาเล่นสไลเดอร์เล็กนะคะอันนี้จะมีแสงไฟสวยๆอุ้ยสูงจังเลยหม่าม้าไม่กล้าเล่นเลยครับอ่ะลงดีกว่า โอ้เมาลูกโป่งนะคะเล่นลูกโป่งดีกว่า สนุกดีอ่ะอ่ะอ่ะจับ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 แล้วก็ปล่อยนะคะอ่ะจับอ่ะแล้วก็ปล่อยค่ะ เล่นอะไรก็ไม่รู้ของเล่นเยอะแยะนะคะสุดท้ายมาเล่นลูกโป่ง <laughs> ยังไงยังไงต่อคะยังไงต่อ อ่ะจับอ่ะโยนค่ะจับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้เล่นที่บ้านก็ได้ลูก
A few moments later.
มาค่ะต่อมานะคะอ๋อนี่น้องได้ยินเสียงดนตรีนะคะได้ยินเสียงดนตรีก็จะโยกค่ะ มีหันมองมามานะคะเป็นคนที่ชอบเสียงเพลงมากเลยค่ะ เอาวิ่งหนีค่ะ วิ่งหนีเพื่อนๆนะคะ เจอพี่ๆค่ะ เนาะพี่ๆแรกๆนะคะเขินไม่กล้าเล่นด้วย ตอนนี้เริ่มสนิทแล้วค่ะ เนาะก็เริ่มเล่นกันแล้วค่ะ แรกๆนี่มาเกาะหมาม่าอย่างเดียวเลย เอาวิ่ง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 หนีพี่ๆนะคะ วิ่งวิ่งวิ่งอ่ะ ให้ลูกโป่งให้ลูกโป่ง ยังไงยังไงต่อคะยังไงต่อเอาหนีอีกหนีอีกพี่ๆไล่เอาหนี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 ค่ะหนีหนีอุ้ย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 ว้า <laughs> เอาวิ่ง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  วิ่งค่ะวิ่งวิ่งต่อวิ่งต่อ อ่ะนี่ทุกคนหลังจากที่น้องทำใจเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็กล้าเล่นแล้วค่ะ นี่วิธีการเล่นของเขานะคะ เอาหลังลงค่ะ <laughs> เอาเจอพี่อีกแล้วอุ้ยไปดีกว่าเขิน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 นะนี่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  นี่นี่จริงๆคืออยากเล่นต่อนะคะ แต่เจอพี่เขานะคะ แล้วก็เลยเขินก็เลยเอ๊ะไปทางอื่นดีกว่าอย่างนี้นะคะ ยังไงไปไหนต่อไปไหนต่อ อ่ะมาโซนครัวอีกแล้วค่ะ สงสัยชอบโซนนี้นะคะ ลูกโป่งยักษ์นะคะ ลูกโป่งยักษ์ลูกโป่งยักษ์ลูกบอลยักษ์ดีกว่า ยังไงยังไงอุ้ยเล่นยังไงดีเนี่ยใหญ่เท่าตัวเลยอ่ะถอยหลังดีกว่าถอยหลังดีกว่าอุ้ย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 เล่นยากจังเลยอะหม่าม้าจะเล่นยังไงดีเนี่ย อ่ะยังไงอ่ะถอยหลังเอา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 อุ้ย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 เล่นยากจังเลยเนี่ยเอากลับบ้านดีกว่า เอาได้ไหมหม่าม้าเอาได้ไหมอุ้ยไม่เอาดีกว่าผลักไป อ่ะไปไปโซนไหนต่อโซนไหนต่อ ยังไงอ๋อรถค่ะรถแมนแมน แมนนะคะ แมนแมนแมนไปไหนดีไปรับป๊าป๊าดีกว่า ไปหาป๊าป๊าที่ทำงานดีกว่าไปหาป๊าป๊าดีกว่า อ๋อโอเค คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะสวัสดีวันเด็กทุกคนค่ะ บ๊ายบาย